ออฟ runstock นะครับ ก็วันเนี้ย มีโอกาสจูนรถตัวรถปี 2024 เนาะเป็นตัว VVT M8 Gen 2 เนี่ย มันเป็นยังไงฝา timing เนี่ย มันจะเป็นทรงหยดน้ำแบบนี้ อันนี้เราเรียกว่า M8 Gen 2 TTS Master Tune เนี่ย original แล้วเนี่ย ยี่ห้อเนี้ยเมื่อนานมาแล้วนะฮะเขาเป็นผู้ผลิตกล่องส้มให้ฮาร์เลย์แล้วก็ตัวเขาเองเขาผลิตกล่องจูนอีกอันที่เรียกว่า TTS Master Tune เนี่ยเป็นกล่องสีฟ้า กล่องส้มกับกล่องฟ้าเนี่ยเมื่ออดีตเนี่ยมันคือตัวเดียวกัน เขาเปลี่ยนตัวกล่องจูนเนี่ยเป็นระบบบลูทูธแล้ว จริงกล่องก็ตัวแค่นี้เลย ตัวนี้เนี่ยมันทำทุกอย่างได้เหมือนกล่องฟ้าในอดีตนะ ตัวใหม่เนี่ยโคตรเร็ว แล้วก็จูนได้ทุกอย่างเหมือนกันหมด 100%เนาะ runstock เองเราเป็น Direct Dealer ตรงของ TTS Master Tune DynoJet เราก็เป็น Dealer นะฮะ ติดต่อ runstock ได้ทุกช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram เนาะ Shopee ก็ได้ฮะแชทคุยใน Shopee ก็ได้ ยินดีให้คำแนะนำครับผม วันนี้ฝากไว้เท่านี้ฮะ ขอบคุณครับ